เข้าไปนู้น
นี่แหละ
เออ
เราจะ เราจะจะเอา เราจะหยิบเนื้อให้มันกินเลย
โอ้ยหยิบเนื้อให้มันกินด้วยเก่งแท้ละ
เต่านี่นะ
โอ้ มันกระดูกไดโนเสาร์โซล่าเข้าไปอยู่ในไข่ไหมมันนี้จะเข้าไปอยู่ในไข่ เอาไหม นี่มันนี้จะเข้าไปอยู่ในไข่ไดโนเสาร์
ไอเข้าไปโผล่หน้าออกมา เฮ้ย
ให้ป๋าดูนี่ไง
เฮ้ย อยู่ในไข่อ่ะ
อยู่ในไข่แล้ว
เออ เฮ้ยโผล่ฟักออกมา
ฟักออกมาแล้ว
หูข้างในมันมีเยอะเลยนะ
นี่ข้างในเพียบเลย เข้าเข้า ราชสีมาซอรัส สุรานาลีโอเจอที่ไหนก็ตั้งชื่อที่นั่น อุ้ยตัวเล็กน้อยตัวน้อย
ตัวแม่มันอยู่นี่
ดูสิ
เราเจอชีเลตเตอร์ เลตเตอร์
ด็อกเตอร์ อะไร
มันชื่อมันชื่อตัวอะไรตัวเนี้ย
นี่เลตเตอร์ เลตเตอร์มันเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ฟังเสียงมัน ตัวใหญ่ก็ขยับ
เดี๋ยวตัวนี้ ตัวนี้ก็ตัวแม่ นี่ตัวนี้ก็ตัวแม่
เหมือนอึ่งอ่างเลยอะ พาราซอ
ชื่ออะไรนะ
ว้าแล้ว
ชื่ออะไรนะบอกปะ ลาปะปา ลาปะปา
อูอะไร
ไดโนเสาร์
อูลาโนซอรัส
อูลาโนเสาร์
โอเค ไหนเรียกมันเร็วอูลาโนซอรัสขยับเร็วบอกมัน
อูลาโนเสาร์ขยับเร็ว
ลัมบีโอซอรัส ลัมเบ
บาซิโอซอรัส มันคุยกัน
มันคุยกัน
มันคุยกับตัวไหน
เดี๋ยวนู้น
อ๋อ มันคุยกันกับตัวนู้น มันคุยว่าไงบ้าง
ละว่า จะกินข้าว มันร้อง อย่างเงี้ย
เฮ้ย ลูกมันดูมันลูกมันทำคอยังไง ลูกมันทำคอยังไงลูก แกะท่าแกะท่า ไหนมันทำคอยังไงดูสิ ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันออกมากัดเอานะ วิ่งหนีไม่ทันเด้อ ไปว่ะ วิ่งถอยลูกเลย
มันสมจริงตรงนี้ไง ตรงเนี้ยหางมันละย่าน่ะ
เออ มาแล้วลูก ไม่ต้องวิ่งเดี๋ยวล้ม วิ่งตัวนี้เหมือนกัน
เนี่ยตัวเนี้ยดูฟันมันดิ
แล้วเขามาดู มันยังไม่มา
นี่ดูขนมันสิลูก
มันมีชีวิตด้วย
มันมีชีวิตด้วย หน้าแดงแล้วลูกชายอะ
เช่นละท็อก
เทราท็อป
ไทรเซราทอปไปเลยมันใจดีตัวนี้ใจดี
นี่มันทุ่งนานี่นะ นี่มันทุ่งนานี่นะ
ตัวนี้มัน ตัวนี้มันใจดี
นู่นตัวนู้น
ไทแรนโนซอรัสอยู่นี่
ตัวนู้นดุร้ายมาก
ตัวดุร้ายแล้ว
ที่ดุร้ายมากมาก
ดุร้ายมาก
ไม่อ่านไปอีกกู รูปให้
เราเราเจอเทนาตอน
โอ้ยมันอาปาก
ดูมันอ้าปาก
เทนาตอน
มันจะลงมาไหม
ไม่ลง
อุ๊ย
กระดูกงู
โอ้ยมันมีที่ขุดกระดูกไดโนเสาร์ด้วยอ่ะ
ไม่มองแล้ว
เฮ้ย
มันมีตัวอะไรอ่ะ นี่กระดูกตัวอะไรลูก ตรงนี้มันมีตัวอะไรบ้าง
น่าอัดกระดูกเป็ด
ใส่เข้าหัวแล้ว
อะไรที่เจอตัวมันอ่ะ เนี่ยถ้ารักกำลังจะเจอตัวมันนะ ถ้ารักกำลังจะเจอตัวละ
มีตัวอะไรบ้างไงเนี่ย
ตัวตัว แบบน่าเจอกระดูกมันอะ
ที่เราซื้อหน้าฟิวเจอร์นะเท่าไหร่
นี่กระดูก กระดูกตัวอะไรเนี่ยมาเจอแล้วนะ
แม่ยังไม่เจอ
เนี่ยกระดูกตัวอะไร
มันน่าจะ
มันมีหมูด้วยนะดูดิดูดิ มันมามองโทรศัพท์ใหญ่เลย
มันมันจะกินนมอ่ะ ไม่กินนม
นี่มันอยากกินน้ำ ร้องยังไง